อ้าว อันนี้
อ่ะเกือบเขาดังอ่ะ
บรรยากาศนะครับ มื้อนี้มากินข้าวปลา
เลิก
มากินข้าวปลาอยู่
น้ำ
ฝั่งซี่ทางเขื่อน
ย้อยมาล่ะ
เดี๋ยวมันดันกูโคตรแห้งเลย
พี่น้อง ก็ทยอยกันมานี่แคมป์
ดันแป้งหมด
นี่คือแชมป์ผู้ขามากินข้าวปลามื้อนี้
มันเอาแบบน้ำน้ำดันมัน
พอ
แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดให้อยู่เพิ่น
น้ำดันโกง
แนวกินล่ะ อันนั้นพ่อใหญ่พร
จับเขาอีก
อ้าลกลก ไอ้เหี้ยทรงดันกู
นั่นที่เด็กก็มาด้วย
เฮ้ย เริ่มเบิ่งทรงดันกู
ข้าว ข้าวสมัครแล้ว
แล้วกูแบบเบิ่งว่า มันก็ไปเร็วเลย
น้ำมันเข้าลงหลายเกิน
เออ
เออเออ
น่ะเนี่ย น่ะดีแล้วกำลังไลฟ์สดเนี่ยนะเห็นไหมน่ะ
โอ้ยน้ำดันส่งกูเหี้ย โคตรเร็วเลย
เออ เยี่ยมกันข้าวแป้งเยี่ยม
อ่ะ
เออ
ยืดกับบ่อยู่
ขอกินด้วย ใจดี
แต้วอย่าไปไกลเพื่อนติล่ะ
ขอบคุณนะ
ทรงกูแม่งไงล่ะ ทรงกูไงล่ะเนี่ย น้ำดันคง
ขอกินหน่อย
โอ้
บรรยากาศ
ย้อยเลยย้อยมาต้องนับ
ทางใต้อันนี้หาดทราย
นับอย่างย้อยก็ไม่ต้องนับ
เมืองบรรยากาศรอบๆพี่น้อง
นี่
กินเนี่ย
ไปเงี้ยแล้วยังไงไปหา
อ้าว
ขอกินนี่
ให้ย้อยเลยอืม
อ้าปาก
มาจับมือไปน้ำกันนะ หัวลงมาแล้วนี่แบง
ที่ต้อง
เออหัวลง
ที่ลำชีนะครับที่ลำชี
แบงเลยแบบเว้ยเบิ้งเบิ้งเลยด้วย
จอกของพ่อขี้เหล็กนั่นวะ
เอาลงหัวลงมาดิ
กุดจอกของพ่อขี้เหล็ก
น้ำนะแค่น้ำ
กุดจอกของพ่อขี้เหล็กก็มา
แบงจับมือ
ลำน้ำชี
ด้วย ลุยเลยเรา ลอยนึกว่าเรา ลอยนึกว่าคู่บ่า
เฮ้ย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 เก้าลง เอาเดี๋ยวพามาจับมือเลย จับมืออยู่แต่มือมันคอยมันมือ
อยู่ ไปเลยอ่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ขนมน้องเสีย กับไอ้พายไอ้แพ้ที่แตกเหรอ
ย้อยมาตรงนับไหนล่ะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยพังเฮ้ยพัง
มาแป้งแป้งมาแป้ง
เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้ยมาจับ
ตัวแทนรุ่นนี่นี่ตัวแทนรุ่น
เฮ้ยมานั่งนั่งนั่งยังย่อเนี่ย
ตัวแทนย่อย
นั่งยังย่อเนี่ย
ตัวแทนรุ่น
แล้ว
น้ำมัน
ขุดจอกห้องพ่อขี้เหล็ก
โอ้ย
เฮ้ยน้ำมันยังไงเนี่ย
ไงเลยวันนี้ บอกบอกมาแบ่งเอาหัวลงคือ
ตัวแทนรุ่น
เบื้องที่เราแม่งโคตรดันแห้งอ่ะ
เก่า
เอ้ยพี่
ไปตัวยาสบาย
ตัวแทนย่อยแล้วนี่
ตัวแทนรุ่น
โอ้
มื้อนี้มากินมากินข้าวปลาพี่น้องโอ้
ครับ
ความสุขบ่ได้อยู่ไกลดอกอยู่รอบข้างเฮานี่เอง
เอ้ยแป้งอย่าพาป้ากัน
บ่ต้องหลงไปเที่ยวไกลเด้อ
หนึ่งสอง
มาลำชีบ้านเฮาก็ม่วนคือกันละ
เฮ้ยเฮ้ยเขาฟังไก่ละเด้ถ้าฟัง
พุ่น วานอยู่พัทยาคือกันละนี่ ตั้ง
พัทยาใต้อะ
<laughs> พญาพรว่าพัทยาใต้ว่าซั่น
เฮ้ยดักไงเลย
คันพัทยาเทิงมันผิวดีคือพัทยาใต้
แม่งนั่งทำหัวโคตรแห้งเลย ทางทางแบบ
เออ
มันไอ้คอยมันมันรังคอย
โคตรแห้งเลย
พัทยาเทิงพัทยาใต้
มึงต้องนั่งเราก็เปิด เปิดเห็นทางเปิดให้พังก็ได้ไหม
ไปเรียนพัทยาใต้ดอกไป
มึงเอาลงเอาลงเห็นทางเลย
เอาแล้วอยากไปใหญ่แล้ว
มึงดันแห้งวะ ดันแห้งวะ
เดี๋ยวคอยด้วยละ
แม่งด่าเงี้ยเลยตรงเงี้ยเลย มึงอะไรแบบมึงอ่ะปิวปิวปวดขาเลย
คลิปสนุกสนุกพี่น้อง
ยึด ยึดไว้แล้วก็ดัน
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มึงดันโคตรแห้งเลยแห้งเลย
พูด
โอเค
ขณะนี้เด็กน้อยคนหนึ่งกำลังเรียน
เรียนคนหิวเดี๋ยวว่ากันเนี่ย
<laughs> หิวแล้ว
เออ
หิวแล้วเรียนไปหาแม่แล้วพูด
มันแม่งเปิดลูกแล้วโคตรแม่ง
โอ้เรียน
เอาข้าวอะไรนี่หอย
อยากอยากแล้ว
อุ้ยหอยอะไรอ่ะ
หอย หอยเด็ด
หายก็ธรรมชาติอยู่
หอยเก็บ
มันเหมือนที่มันดัก
เฮ้ย
เออเออนั่นแหละที่บอกเขาใส่แล้ว
วิวร้อยล้าน แต่ราคา มาแต่บ้านพี่น้อง บ่ได้เสียพอบาท เสียแต่ค่ารถให้พ่อใหญ่พรนั่นล่ะ
ดักกูเงี้ย
ตำบักหุ่งเจ๊แพ้วเลี้ยงพุ่น
รถดัก
เฮ็ดอยู่พุ่น
มึงด่าโคตรเงี้ยเลย
รถเราอยู่ตรงนู้น
ด่าโคตรเงี้ย
รถคนนั้น
เบิ่งธรรมชาติไปเรื่อยๆพี่น้อง
ไอ้เหี้ย
นี่คือบรรยากาศ
โอ้ยน้อง ไปเอาไปไป
เราต้องว่ายน้ำ
การมาเล่นน้ำมากินข้าวปลามื้อนี้
ไอ้มันมันมันอยู่ปะ ไปไหนมาเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ไพ่ทาสีไฟ
พูนทาวีฟ้าเพิ่น
เกี่ยวก็ว่าหูไหม
โอ้ยเย็นดีเว้ยเนาะ
ทาสีไฟ
เขาท่าเขาท่า
พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำซื่อๆดอกมั้ง
ไอ้ทาสีไฟตีตูดได้ ทาสีไฟตีตูด เอาไปพี่ไผ่ ไอ้พ่อเขาอยู่น้ำ
แต้วกวนอะไรน้องล่ะ
ใหญ่
ให้มันเล่นเลย
ไหลไปทาง
โอ้เขาดัง ใส่เข้าให้ฟังให้ ไอ้พ่อเจ้าลองยางดู เจ้าลองยาง
ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> คันว่าเจ้าของเฒ่าล่ะ บ่ม่วนเด้พี่น้องคาแต่เฒ่าอยู่หั้น พ่อใหญ่กิ่วบ่เฒ่าเดะ
ถ้ากระโดดได้เลย
คันเฒ่าบ่ได้ม่วนเดะ
ถ้ากระโดดได้เลย
ย้านแต่คนว่าเจ้าของเฒ่าแล้วไปเล่นนำเด็กน้อยอันนั้น คิดผิดเด้อพี่น้อง
ข้าว
ม่วนอยู่เรื่อยตั่วชีวิตพู้น
ข้าวเร็วนะข้าว
เห็นบ่
เร็วนะข้าวเยอะ เยอะ
ตัวแทนรุ่นกุดจอกกวนใจน่ะ อิหยังเอามากิน ใส่ไอติมใส่ไอติม มาเยอะเว้ยกินเนี่ย เร็วเร็ว ซ้าย มากินเนี่ย เอามากินเนี่ยจะใส่
พ่อ พ่อดูน้องนะเดี๋ยวหนูจะไปเล่น
อืมอืมอืม ฝากเพลงนี้ให้พี่ให้น้องฟังนำกันเด้อ นะครับ อ้ายไปอยู่ไสสาวเมืองบั้งไฟนั้นยังคอยอ้าย สิกลับมาเมืองบั้งไฟ น้องยังคอยอ้าย สิกลับมาหา งานบุญบั้งไฟ นัดกันว่าอ้ายบ่ลืมสัญญา อ้ายหลอกให้น้องคอยท่า บอกกลับมางานบุญบั้งไฟ ขบวนเขาแห่ แลหาไม่เจอหน้าพี่ ทุกทุกปี เห็นพี่นำหน้าขบวน กลับมาสาย สาวยโส ลุ่มลำน้ำทวน ยืนคอยที่สะพานทวน เฝ้าคร่ำครวญอยากโดดน้ำตาย สาวเมืองยโส บ่โกสวยซึ้งตึงใจ อ้ายจึงลืมน้องลงได้ งานบุญบั้งไฟ บ่เห็นอ้าย มา บั้งไฟหมื่นขึ้นฐานเขาเตรียมการจุด ปวดหัวใจที่สุด บั้งไฟมันแตกสลาย หัวใจของน้องแทบแตกเหมือนกับบั้งไฟ พี่จากกลับมาเร็วไวน้องยังคอยอ้าย สิกลับมาหา พระธาตุอานนท์ ช่วยดลใจคนหลงผิด ก้มกราบหลวงพ่อสำริด ผู้ศักดิ์สิทธิ์ แห่งวัดสิงห์ท่า โปรดช่วยดลใจ หนุ่มเมืองบั้งไฟให้เขากลับมา สาวยโสธรคอยท่า ให้อ้ายกลับมางานบุญบั้งไฟ คลิปนี้จบซ้ำนี้ไว้สักก่อนพี่น้อง คลิปหน้า ตอนกินข้าวจั่งเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งเนาะ